สวัสดีค่ะ
สำหรับโจทย์ข้อแรกของเราอ่ะเห็นคำถามนะหลังจากอ่านคำถามจบและอ่านตัวเลือกจบค่อยกดแล้วก็ตอบนะคะพร้อมนะพร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับ
ค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับภาษา Rust นะคะ1เป็น programming เก่าแก่2มีมูลนิธิดูแลโดยตรง หรือ3
น้องจะเดาถูกไหมเนี่ย
จัดการหน่วยความจำและข้อสุดท้ายนิยมใช้ปัญญา
นี่
ตอบข้อ3ค่ะ
ข้อ 3 คือ
มี runtime จัดการหน่วยความจำ
ผิดครับ
<laughs>
ทีบีครับทีบี
ไป ลุยไป ลุยไปผมเชื่อใจคุณ
เอาจัดไปข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง เป็นภาษา programming เก่าแก่
ผิดครับ
ไอ้โดนเหรอ
ขอเดาว่าปัญญาประดิษฐ์ถูกไหมครับ
ผิดครับ
ผิดหมดเลยครับ
โอเคเฉลยนะครับให้ความรู้หน่อยครับ
โอเค ภาษา Rust มันเป็นภาษาที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับ ไม่สัก 5 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นภาษา modern มาก และ compiler มันช่วยป้องกัน bug หลายอย่างนะครับ ความแตกต่างจากหลายภาษาก็คือล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งตั้งมูลนิธิขึ้นมาโดยตรงนะครับก็ดูแลภาษานี้โดยเฉพาะนะครับ เอาไว้จ้างนักพัฒนามานั่งดูแลมันนะครับโอเคครับ
ได้ตอบได้ไม่ได้เดี๋ยวกดไว้ให้ก่อน
อ่ะ ไปนะคะ อะไรเกี่ยวข้องกับ Android นะคะข้อ 1 รับรองเฉพาะภาษา Java ข้อ 2 เดิมออกแบบสำหรับควบคุมหุ่นยนต์ 3 ใช้งานกับเดสก์ท็อปได้ และ 4 รุ่น Go ใช้งานกับภาษา
มือมันจ่อเลยอ่ะ
มันไม่กด
อ่ะตอบ
โอ้ทีมนี้โหดกันมาก
ตอบครับหนึ่งข้อ เนี่ย
สองครับข้อ2ค่ะ
ข้อ2นะครับ
ข้อ 2 ผิดครับ
ผิด เอครับ
ตอบข้อสี่ครับ
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้อ 4 ผิดครับ
ผิดครับ
โอเค
ไม่ได้ตอบ
แล้ว
แต่ข้อแรกมันไม่น่าใช่
ขอเดาอีกรอบ
ข้อสาม
ข้อ 3 ถูกต้องครับ
ข้อสามข้อสาม
โอเค Android นะครับ หลายคนคงเคยเห็นกับในโทรศัพท์มือถือใช่ป่ะครับ ว่าเป็นคู่แข่งกับ iOS นะครับ อย่างข้อหนึ่งเนี้ยตัว Android เองในตอนนี้นะครับรองรับการพัฒนาด้วย 2 ภาษาเป็นหลักนะครับ จริงๆรับหลายหลายภาษาเลยนะครับ แต่ว่าที่ Google Support เนี่ยมี 2 ภาษานะครับ คือ Java กับ Kotlin นะครับ ตัวมันเองเนี่ยโดนออกแบบเพื่อเป็น OS สำหรับโทรศัพท์โดยเฉพาะมันตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่ามีการใช้งานบนเดสก์ท็อปบนโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ ก็คืออย่าง Google เองเขาก็ขายเดสก์ท็อปขายโน้ตบุ๊กที่เป็น Chrome OS นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเพราะไม่ค่อยทำตลาดในไทยนะครับ แต่ว่ามันใช้บนเดสก์ท็อปเป็นโน้ตบุ๊กได้นะครับ ครับ
อันนี้เขาบอกพี่ริ้วบอกว่าใครตอบถูกนี่มีค่าขนมให้ด้วยนะ
ครั้งแรกนะ ต้องครั้งแรกครั้งเดียวนะ
โอ้ ข้อนี้ต้องจริงจังเลย
พร้อมนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ 802.3 AF ข้อ 1มาตรฐานการจ่ายไฟ ข้อ 2 มาตรฐาน Wi-Fi ข้อ 3 มาตรฐานความปลอดภัยรหัสผ่าน และข้อสุดท้ายมาตรฐานบลูทูธกดได้ค่ะ
ข้อ 3 ครับ
ข้อ 3
ความปลอดภัยรหัสผ่าน
ข้อ 3ผิดครับ
ตอบครับ
มาตรฐานบลูทูธครับ
ถูกต้องครับ
ข้อ 4ผิดครับ ผิดครับ
โอเค
รู้ไหมตอนแรกรู้ไหม
ไม่ขออีกข้อได้ไหมเดาล้วน
เฉลยคือข้อ
เฉลยคือข้อ 1 มันเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับ network นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Wi-Fi นะครับ โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดนะครับ เราอาจจะเคยเห็นนะครับ ที่บอกว่ามันไม่ต้องต่อสายไฟเพิ่ม มันสามารถต่อสายแลนนะครับ จากสวิตช์นะครับ เข้ากล้องวงจรปิดแล้วก็ไฟก็ขึ้นเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า power over Ethernet นะครับ ตัวเลขมาตรฐานจริงมันคือ 802.3 AF นะครับ ก็เลยเป็นมาตรฐานการจ่ายไฟครับ ประมาณนี้ครับเคยถ้าใครติดกล้องวงจรปิดที่บ้านก็หาเลขตัวนี้แสดงว่ามันใช้ไฟเส้นเดียวได้นะครับ
อ้าวมาแล้วมาแล้วตอนนี้เป็นสาวล้วน
ไม่เอา เราแบบซีวิไลซ์เราจะไม่ได้ ไม่ได้แบ่งโต๊ะ
ยัง
อะไรที่เกี่ยวข้องกับ x86 ข้อ 1 กำหนดชุดคำสั่ง network 2 ออกแบบโดยหลายบริษัทร่วมกัน 3 นิยมใช้งานในโทรศัพท์มือถือหรือ 4 เกิดมาแล้ว35 ปี
ข้อไหนครับ
86เอาไปเถอะ
ข้อไหนครับ
อ่ะ กดไปแล้ว
ข้อ 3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 นี่เป็นข้อ 3นะผิดนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะตอบว่า 1 2 4ค่ะ
ข้อ
ข้อ 4ถูกต้องครับ
ถูก
โอเคครับชุดคำสั่ง x86 นะครับจริงๆแล้วมันคือชุดคำสั่งของ CPU นะครับในโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานกันนะครับออกแบบโดย Intel เมื่อ 35 ปีก่อนนะครับชิปตัวแรกชื่อ 386 นะครับ Intel เคยพยายามใส่ลงมือถืออยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับไม่ค่อยมีใครใช้นะครับมันก็เลยแยกมันระหว่างเป็นเดสก์ท็อปก็เลยใช้ x86 นะครับส่วนมือถือนี่แหละเป็นคำสั่ง ARM อีกชุดหนึ่งนะครับ
ARM
ARM ARM ครับประมาณนี้ครับ
ขอร้องอย่ารังแกผู้หญิง 3-1
โอ้โห
ข้อนี้สนุกข้อนี้สนุก
โหข้อแรกนี่
อันนี้ไอ้พี่ริวตอบไอ้พี่ริวตอบอ๋อเห็นเฉลยอยู่แล้ว
อันเนี้ยผมตัดไปแค่บาง choice แต่ว่าตัดไม่ครบ ผมตัดได้แค่บาง choice ให้ผมตอบมันจะแบบ50-50อะไรอย่างเงี้ย
ลองคิดว่าตอบข้อไหนชูนิ้วข้างล่างใต้โต๊ะอันล่างสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าน choice เสร็จนะคะ
S
พร้อมนะ
ถูก
คนไหนไม่ใช่แฮกเกอร์ 1. เอ็ดเวิร์ดโจเซฟสโนเดน 2. แอสเซียลาโม 3. สแตนลีย์จอห์นสัน 4. โรกิต
เหมือนแกล้งน้องนี่สนุกเลย
ให้กดเนี่ย
ให้กดเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
สแตนลีย์จอห์นสัน
อันไหน
ถูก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  เอ็ดเวิร์ดสโนเดนเป็นแฮกเกอร์นะครับเคยทำงานอยู่ NSA National Security Agency ของอเมริกา แล้วก็ขโมยข้อมูลออกมา แล้วก็ปล่อยข้อมูลสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อที่2เนี่ยเป็นแฮกเกอร์โดนจับได้เมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะครับไปแก้บทความของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ คนที่3เนี่ยเป็นแฮกเกอร์เหมือนกันครับ แต่เป็นแฮกเกอร์ในหนัง ส่วนคนที่4เนี่ยนะครับ คนที่ 4 เป็นคนไทยครับ เคยมีข่าวโดนตำรวจจับ แต่ว่าเป็นแค่ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา ก็มีข่าวว่าไปแฮ็กเว็บไซต์ที่เป็นข้อมูลของนายกรัฐมนตรีในยุคหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยโอเคข้อต่อไป
ข้อถัดไป
พร้อมแล้วนะครับ
โจทย์ข้อนี้ที่พี่จุ๊บบอกว่าไม่ยาก
อืม
พร้อมนะคะ ไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่หนึ่งใน10แนวโน้มกลยุทธ์ทางเทคโนโลยีในปี 2021 จาก Gartner 1 ค่ะ Internet of Behavior 2. Distributed Cloud 3. Everywhere Operation และ 4. Transparent
ยังพออ่านไม่จบ
ไม่จบ
ได้ชัวร์
ยังอ่านไม่จบ
ยืนหนึ่งด้วยกันกดไว้
ได้ชัวร์ตอบเลยดิ
เอามึง
ข้อนี้ไม่ยาก
ข้อไหนข้อไหน
ข้ออะไรไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ใช่ไม่ใช่
สี่ข้อสี่ข้อสี่
เฮ้ย
ถูก
ถูกต้องครับ
ทีมเรามัน 3 คะแนนแล้ว
3ข้อแรกเป็นข้อที่อยู่ในปี 2021 หมดเลยนะครับInternet of Behavior คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคพฤติกรรมพวกเราเองก็เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะเราใช้ชีวิตอยู่บนอินเทอร์เน็ตมากขึ้น เอาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ วันนี้เราสั่งอาหารเนี่ยจากเดิมที่เราต้องไปที่กินที่ร้านอาหาร วันนี้เราอยากกินอะไรก็ดีดนิ้วอยู่บนมือถือแล้วก็ได้มา หรือแม้กระทั่งอยากชวนคุยนะ วันนี้เราเห็นพ่อค้าแม่ขายตามตลาดไหมทุกคนมีมือถือกันคนละอันใช่ป่ะจะจ่ายตังอะไรก็แค่เอามาส่องหากันก็จ่ายสตางค์ได้แล้วนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยที่เขียนว่า distributed cloud เขาบอกว่า ในยุคของ cloud computing เนี่ยวันนี้มันไม่มีคำปฏิเสธแล้วครับว่าวันนี้ cloud computing เป็นที่ยอมรับของโลก IT ประเด็นปัญหาถัดมาจากยุค cloud computing ก็คือว่าการที่แต่ละองค์กรเนี่ยมีหลาย ๆ cloud แต่ละ cloud ก็มีการบริหารจัดการเป็นของตัวเองคำถามคือแล้วองค์ในฐานะองค์กรนะครับสมมติมีอยู่3 cloud ก็ต้องมี engineer 3คนต้องมีคน 3 คนที่รู้เรื่อง3 cloud เนี่ยก็ไปบริหารจัดการไอ้นี่เป็นเครื่องหมาย question mark อันโตๆเลยนะที่เขาบอกว่ามันจะมีที่เดียวได้ไหมที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆที่อยู่บน cloud ได้ทั้ง3 cloud จากที่ที่เดียว อันนี้ก็เป็นแนวโน้มเทคโนโลยีที่มันกำลังจะมา อันถัดมาคือ Anywhere Operation อันเนี้ยชัดเจนมากการมาของโควิดทำให้เราทำงานที่ไหนก็ได้ วันนี้ผู้ใช้ในองค์กรผู้ใช้ของลูกค้าเราเองเนี่ยอาจจะนั่งทำงานที่ร้านกาแฟ อาจจะนั่งทำงานอยู่ริมทะเลก็ได้ใช่ไหมถ้าใครดูโปรโมชั่นเมื่อเดือนที่แล้วมีทำงานที่ริมทะเลที่หัวหินมูลค่า 25,000 บาท ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเรื่อง transparency and traceability เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของปีที่แล้วที่เขากำลังพูดถึงกันนะครับก็ข้อ 4 ถูกต้องครับ
ครับ ปกติครับ
เหมือนที่จะชนะแล้วล่ะ
พร้อมนะครับจะไปข้อต่อไปแล้วนะ
ไปค่ะ
ไปครับ
มา
M1 ใน MacBook คืออะไรอ่ะ1 Apple Silicon 2 Apple Mouse 3 Apple Keyboard และ4 Mac OS
ใครกดก่อน
เรากดก่อน
เล่นบัง
เรากดก่อน เรากดก่อน เรากดได้ก่อน
ของไก่ขนาดนี้แล้ว
กดก่อนนะเรากดก่อน
อ๋อเรากดก่อน
เออ M1 อ่ะ
ทำไมอาร์มไง
เออตอบข้อ
5 วิ 5 วิ
เอาหมดเวลาแล้วค่ะ
ข้อหนึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ข้อหนึ่ง
โอเคM1 เป็น CPU ตัวใหม่ของ Apple ที่มันเลือกใช้นะครับเพิ่งประกาศเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้นะครับที่จะมาแทน CPU ที่เป็น Intel Base ซึ่งก็กำลังได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้นะครับ ทั้งกินพลังงานน้อยกว่า ความร้อนที่น้อยกว่าทำให้การใช้งานที่เป็น on battery ใน MacBook อะครับทำงานได้นานกว่าแถมประสิทธิภาพยังดีกว่าอย่างมหาศาลด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ Apple ตัดสินใจถูกจริงๆที่เปลี่ยนตัว CPU มาใช้ตัว M1 นะครับอ่ะโอเค
โอ้จะดูเราดิว่าเราแข่งกับใครอ่ะ
กดให้ได้บอ กดให้ได้บอกดให้ได้บอโอเคโอเค
ไว้ตรง
อยู่
เอาไว้ตรงกลางนะ
ไม่เก็บมือเก็บมือเก็บ
เก็บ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 เอามือลงโต๊ะมือลงโต๊ะโอเคข้อถัดไปนะง่ายมากๆไปค่ะ
ตีนะตีนะ
ใครเป็นผู้ให้บริการ Cloud Computing ในประเทศไทยอ่ะ1 Samsung 2 Oppo 3 Huawei
ระวังระวังระวังอ๋อ เดี๋ยวตอบ เจ็บ ตอบ
โอเค3ค่ะ
ข้อ3
ถูกต้องครับ
มากันที่ข้อว่าเสียว
โอเค จริงๆจริงๆแล้วทั้ง 4 ชื่อเป็นค่ายยี่ห้อโทรศัพท์มือถือหมดเลยครับ แต่ว่ามันมีธุรกิจหนึ่งในหัวเว่ยครับทำธุรกิจในสาย Cloud Computing ทำธุรกิจในสาย IT ในประเทศไทย ซึ่งตัว ระบบ Cloud ของหัวเว่ยเนี่ยนะครับเป็นอันหนึ่งที่เป็น global brand นะครับที่มีการใช้งาน Data Center ในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำตลาด แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดียี่ห้อหนึ่งเลยครับ เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเจอผมแน่
เฮ้ยผมให้กดเลย เดี๋ยวรอตอบรอบสองก็ถูก
เออกดก่อนไม่ได้
มา
รายการไหนไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ storage นะคะ 1. Hitachi 2. EMC 3. Pure Storage 4. Checkpoint
ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยเขาตอบผิดอยู่แล้ว
ยังไงยังไง
เขาตอบเพียวแน่นอน ชื่อมันก็มาบอกว่า storage ตอบเพียวชัวร์
ตอบข้อ1ฮิตาชิ
ฮิตาชิ
เรียบร้อย ครับ
เพราะว่าชื่อมันแบบหล่อ
อ่ะ
ข้อสอง
ข้อสองครับ
ผิดครับ
Pure Storage ดิ
Pure Storage
ชื่อใส่ข้อผิด
อันนี้ตอบข้อไหนเนี่ยตอบข้อไหน
ตอบข้อสี่ครับเมื่อกี้ผมตอบข้อสี่ ไม่เมื่อกี้2-2ไงนี่ Q2 ผม Q2 ตอบข้อสี่
โอเคโอเค คำตอบเฉลยคือข้อ 4 นะครับ 3 ข้อแรกฮิตาชิเองก็ตาม EMC เองก็ตาม หรือว่า Pure Storage เองก็ตามเป็น vendor ผู้ผลิต solution ในสาย Storage หมดเลยนะครับ ส่วน Checkpoint เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ในสาย Cyber Security นะครับ โอเค เก่งมากครับ
ค่ะ
ก็วันนี้คงเป็นตอนที่พวกเราสบายๆกันนะเป็นตอนที่ชื่อว่าศัพท์ไอทีหลุดโลก เราก็พยายามจะหาอะไรสนุกๆ ตั้งคำถามขำๆมาให้น้องๆได้สนุกกันนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเรียกรอยยิ้มจากหลายๆท่านได้ที่ดูกิจกรรมระหว่างพี่
ครับ
ที่อยู่ในออฟฟิศนะครับ แล้วก็น้องๆใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบแบบนี้ที่พวกเราดูไม่ซีเรียสนะครับบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรสนุกๆมาทำกันอีก
ก็ติดตามรายการ C THRU ได้ที่ทาง Channel C THRU Channel นะครับ หรือว่า Facebook C THRU เช่นเดิมแล้วพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ